เอาละครับสวัสดีชาว thewolfagent กันทุกคนด้วยครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Half-Life 2 กันต่อเลยครับผมนะ EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่เคยพูด EP เลย นะครับผมนะ ตอนนี้เรามาอยู่ใน R ที่ไหน
The car's ready for you now, Dr.
ที่ไหนสัก ที่กับรถ
Freeman. Good, here we go.
ไป let's go. ปล่อยดีๆนะปล่อยดีๆนะ ไปนะคุณเทไปเอ้ยไม่ใช่ถึงนี้ดิ
Damn magnet's failing. Hold on. Sorry, Doc.
โอ้ยเวรกรรมเอ้ย เอียดเอง ข้ามนี้ อือ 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 เออ นี่ Let's go. ที่ คุณผู้ชมผมจะบอกว่าที่ไหนเป็น Need for Speed ได้ถ้าใจคุณนั้นมีนักสู้นักแข่งพอ แม้กระทั่ง Half-Life นี่ ถ้าใจคุณเป็นนักแข่ง Need for Speed นั้นจะมาหาคุณเอง อู้ของ ให้มันวางของอะไรตรงนี้ ระเบิด อู้ระเบิด อยู่ดีออกมาได้สีใหม่อย่างนั้น โอ้โห เมื่อกี้เมาส์สะบัด เดี๋ยวกันนะ สะพานขาดไปเลยแล้วตาย พูดในบ้าน บ้านแล้วสักอย่างจะขอจอดตรงนี้ก่อนเพื่ออาจจะมีของ แล้วก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เอ้ยไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าเจ้าของบ้านดิ อาจจะมีของหรืออาจจะมีเจ้าของบ้านอยู่ก็ได้ ถ้าเข้ายังไง เจ้าของบ้านไม่รู้ว่าไงอะอุ้ย โอ้โหอะไร จับแฉลงพิทักษ์โลกเปล่า ก็ไม่เชื่อใจห้องตรงนี้ขอทดสอบ ขออันนี้หน่อย ขอเช็คอีกรอบโอ้ยไม่โดนอีก เหนียว นั่นไงจริงด้วยผมไม่เชื่อใจ ไปรอ ขอระเบิดคืนนะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหเพื่อนเยอะเลย ไม่เอาเจ้าของบ้าน อุ้ยอุ้ยเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านมารออะไรตรงนี้ โอเค เอาแค่นี้ ยิงไม่ถึงเว้ย ไม่ได้ โอ้ย อู้นั่นบ้านอีกหลัง โอ้ย โอ้ของ กรอบธรรมดาก็ ถ้า EP นี้จะรู้สึกยากๆก็ไม่ต้องห่วง เปิดดี ที่ปาระเบิดใส่พวกตัวเองหรือปาระเบิดใส่อย่างอื่น ถูก ถ้ามันกระตุกก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าแฟนเพจผม ประมาณสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มาเช็คก่อน เฮ้ย เฮ้ยคนถือกระเป๋าเดี๋ยวคนถือกระเป๋า นี่เราเจอเขากี่รอบแล้ววะเนี่ย เอ้ยทำไมมัน โอ้มี ขอดูกล้องต่อ อ้าวหายไปแล้วหายโอ้ย เข้ามาจากเลย เอ้าของโอเคต้องการพอดีเลย ก็แต่ข้างล่างมีอะไรไหม โอเคไม่มี ก็แค่เราตกไปแล้วก็ขึ้นมา ยิบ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 โอ้ย โอ้ยโทษโทษ เอ้ย ออกมาออกมาไม่โดน มันไม่ปิด เอ้าหายไปไหนอ่ะ อยู่ในบ้านแล้วเราไม่โดนมันดิ โอ้ยอะไรวะ มาชนายพิทักษ์โลก อืม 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 อะไรไหมเนี่ย ว่าแต่ แล้วมือกอร์ดอนฟรีแมนอยู่ไหน แล้วก็
Gordon Freeman!
เราตรงนี้ก่อน
Hurry, get in the basement. We're expecting gunships at any moment. Colonel Cubbage will be glad to see you made it.
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ อู้ จรวด อู้จรวดจรวดเอามาจรวด
This steerable rocket launcher is our best bet for taking down a gunship. Ah, hello. I'll be right with you. Now, where was I? Ah, yes. Using the laser guide, you can steer your rocket past the gunship's defenses and prevent it from shooting down your rocket. This will only anger it at first, but if you can survive long enough to make several direct hits, you'll be rewarded with a prize worthy of any mantelpiece. Now, who's going to be the lucky one to carry it into combat? Ah, yes, Gordon Freeman.
ไม่ได้ เพิ่งเห็นเหรอ
Couldn't have asked for a finer volunteer.
ขอบคุณ
Colonel Odessa Cubbage at your service. Gunship! Damn. Let me just send a warning to Lighthouse Point, and then I'll come right up and
เดี๋ยวเรามาตั้งนานแล้วเขาเพิ่งเห็นเอ๊ะมันตะกาแปลกๆนะ
Use the launcher's laser guide to steer your...
นี่ มันลอยไป ไอ้เวร นี่ มันคือการลอยแบบหนึ่งไง ใครจะเก็บซากไปทำวิจัยก็เอาไปเถอะ แล้วมันก็กลับเพลงมาเศร้า มันแปลกจริงๆเฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้ เราขึ้นมาทำอะไร โอ้ แล้วด็อกเตอร์เป็นไงบ้าง
Get going, Dr. Freeman. We know Eli Vance is depending on you.
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ไอตอนเล่นครั้งแรกเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ แปลก
Well, that's that. I gather you've disposed of that gunship, Dr.
ไอเมย์นะคุย ไหม
Freeman. Your reputation, sir, is well deserved.
อืม
I shall have someone open the gate for you immediately so that you can drive on.
อืม
I understand that Dr. Vance is in great need.
อ่า
Use extreme caution when approaching the bridge.
อืม
Radio silence from that outpost leads me to believe it has come under Combine control. Still, you're clearly the right man for the job. You'll make it through if anyone can. Farewell. And please tell Dr. Vance that Colonel Cubbage regrets not having been able to rescue him in person.
อืมอืมอืม
Drive safe.
The Freeman must now hurry on. The Eli Vance is held in distress most dire. Is there reason for delay?
อ่าบอก ให้ไป ผมหน่อย
NLO to Lighthouse Point. NLO to Lighthouse Point. Come in. This is Colonel Cubbage. Come in, please.
อีกโอ้
That is all we can spare.
อีกหนึ่งก็อีกนิดนึงให้ผมหน่อยได้ไหมประมาณสักห้าอีก50อะได้ไหมผมหน่อย น่าจะ ไม่ ได้แล้วมั้งไปเถอะ
NLO to Lighthouse Point. NLO to Lighthouse Point. Come in. This is Colonel Cubbage. Come in, please.
ไม่มีอะไรคุยมั้ง
Drive safely.
โอเค ไป อืม โอ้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  อืมที่ไหนวะเนี่ย น่าจะไม่ปลอดภัย โอ้ดูจากรถจังหวัดแล้วไม่ปลอดภัย ออกไป เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบช้ำอะไร เหยียบช้ำ เหยียบช้ำอะไร โอ้ถาเข้าไป ไปแบบโกดัง แม่น โอเค ตรงนี้มันปิด ฉะนั้น เราเข้าน่าจะไม่ได้ ไปแล้วเราก็ ไปเปิดเครื่องนั้น ใช้งานได้ก็พอรอดอยู่เนาะ ลูกโม่เหลือ สำรองเหลือ10แต่ปืนนี้ไม่ใช่ เฮ้ย สลับแบบ เอ้ยลืม ลูกโม่ sniper จะไปหาคุณแล้วนี่ โอเค Let's go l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 et's go โอเคเรามาทำอะไรต่อ ขึ้นกระเช้าเขาเรียกว่าอะไรกระเช้าเหรอ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนนี่ จะอันนี้ขึ้นใช่ไหม เอาของมาให้นี่ เออรถ ยังใช่ไหม ตาม โอ้โอ้ติดอ่ะ แอร์จอบไม่โดน ดี รอดแบบไม่ต้องเสียกระสุนด้วย ตายยัง โอเคนั่นแหละ จึ๊บจึ๊บไม่ครับไม่ได้เรียกว่าตายเขาเรียกน่าจะเรียกว่าสลบมากกว่าอีก เป็นอะไรของจอม พระเอกไม่มีวันตายถ้าเรานั้นหาเรื่องให้ตายเอง เอ้ยใครปาระเบิดวะเอ้ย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 รถ โอ้ดิบดิบซะงั้นเลย โอ้ยติดอะไรวะ เออ เบรกไม่ได้ครับผมเบรกไม่ได้ เอ้ยโอเค รับตึงเก็บไม่ได้อีกเก็บไม่ได้เพราะเต็ม สำรองเหลือ9นัดครับ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ระหว่างที่เราทำงานก็ เออ เคลียร์ก่อน ลงไป ลงไปลงไป ลงไปลงไป ลงไป เป็นฉากเนี่ยมีกล่องเนี่ย ไปไม่ได้ แต่ก็เนี่ยไปได้ไปได้ไป ออกไม่ออก โอ้ลอยลอยลอย มีของ แต่ตาเราดีนี่มีของ โอเค จะขอปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยตอนนี้ผมก็ได้ฟรีแมนต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม แถวนี้มีปลาไหมอยากยิงปลามาก บ๊ายบายครับผม